ทำบุญก็เข้าใจกันเฮาว่าทำบุญก็ คือตัวเจ้าของตัว ส่วนหมู่หลวงปู่สิมาไปทำบุญใส่บาตรว่าแต่นี่ล่ะ อันว่าทำบุญก็แปลว่าตัว เพราะว่าพระพุทธเจ้าคนสอนว่าความลับไม่มีในโลกนะ นั่นปัจจตังรู้จำเพาะตนรู้อยู่แก่ใจไปวัดทำบุญหรือไปทำบาปรู้อยู่แก่ใจ ถ้าไปทำบุญก็ต้องคือทำเหมือนเมื่อกี้นี่ หลวงปู่มาให้ ไม่ใช่มาเอา มาบอกให้ทำบุญ บอกให้ดูบุญ บุญอยู่ที่ ลม สวรรค์ในอกนรกในใจถ้าเห็นลมก็เห็นใจเห็นสวรรค์ สวรรค์ในอกนรกในใจแต่รู้นรกไม่เป็น ถ้าเรารู้บุญหรอ ถ้ารู้สวรรค์เรานรกเป็นยังไง ร่ำรวยสวยงาม ต้องตีให้ออกนะถ้าตีไม่ออกก็หาว่าหลวงปู่โกหกอีกแล้ว พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นสวยงามทะเลาะกัน รักกัน หาจตุปัจจัยหาสิ่งหาของไปสัญญกรรมให้เป็นอย่างโน้นให้เป็นอย่างนี้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ นะหรือบางแห่งก็งามมากก็คนอื่นไม่ชอบ ถึงกับหนีจากครอบครัวมา เห็นไหมมีข่าวกัน มีครอบมีครัวแล้วก็ไปแต่งงานบ้านน้อยบ้านใหญ่ก็ว่าอีก มีปัญหากันเป็นนรกไม่วุ่นวาย ความงามเพราะนั่นแหละความงามมันทำให้คนวุ่นวาย มันเป็นนรกร่ำรวยเหมือนกัน ร่ำรวยแล้วคนมายืม ยืมแล้วไม่เอามาคืนให้ ถามสองสามครั้งที่สามที่สี่ก็เอาปืนไปป้อมแล้ว
อืมอาที่ทำ
นั่นเป็นนรกไหมล่ะร่ำรวย วุ่นวายกันหรอแม้ครอบครัวเดียวกันก็ยังฆ่ากันเห็นไหม เพราะร่ำรวยเป็นนรกไหม ต้องเอาธรรมของพระเจ้ามาแปลนะไม่เอาทางโลกียะมาแปลนะ ถ้าทางโลกก็ ใครก็ปรารถนาแต่ร่ำรวยสวยงาม นั่นแหละ ถ้าเอาธรรมะเอามาเทียบกันกับหลวงปู่พาดูสวรรค์เมื่อกี้ สวรรค์ในอกนรกในใจดูลมหายใจเข้าออกสบายไหม แต่ทำไมคนไม่ดูลมล่ะนี่วัคซีนของพระเจ้าฉีดไปเถอะ ไม่มีหรอก โควิดจะเข้าถึงลมโควิดมันเข้าไม่ถึงลมโควิดเข้าไม่ถึงใจ โควิดเข้าถึงของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่คือร่างกายก้อนนี้ร่างกายก้อนนี้ของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ของเราใจเป็นตัวของเราในใจในธาตุก้อนนี้ ธาตุก้อนนี้ มีสองอย่างหนึ่งกายสองใจรูปธรรมนามธรรมในภาษาบาลีนามธรรมคือใจ ไม่สามารถที่มองเห็นด้วยตาเนื้อ ใจเอาใครมองเห็นใจล่ะ ต้องใช้ธรรมะจักษุความระลึกรู้รึก เห็นลมเข้าตั้งแต่นั่นเครื่องวัดของดูใจเครื่องวัดใจเห็นใจเห็นลมเห็นลมเห็นใจ เห็นใจเห็นบุญ คนเราไม่เข้าใจจุดนี้ก็เลยมีแต่ เข้าวัดก็ไปแต่วุ่นวายเอาของไปถวายพระก็ว่าไปทำบุญ ถ้าใส่มากๆมีพระเกิดกิเลสดีไม่ดีก็เป็นบาปนะ บางคนเอาของแข็งใส่บาตรก็เป็นบาป กระป๋องแบนนะคนไม่ใส่ทั้งกระดาษนะบางคนแกะออกดีๆก็ทิ้งปกใส่บาตร บาตรสแตนเลสบาตรอะไรโดยเฉพาะบาตรสมัยก่อนเป็นบาตร เหล็กเคลือบเฉยๆถ้าถูกของแข็งมันก็เถาะมันก็แตก เราเวลาไปใส่อาหารฉันมันเป็นสนิม พระไม่รักษาหลักอนามัย กับโทษ ไม่รักษาบริขารนั่น ทำบุญได้บาป เวลาทำไม่เป็นไม่ถูกต้องสิ่งที่ควร ฉันได้จึงเอาใส่ในบาตรบางแห่งเอาดอกไม้ธูปเทียนใส่บาตร เห็นไหมล่ะ ดอกไม้เขาก็ฉีดยา ถ้าไปถูกกับอาหารน่ะ ถ้าพระฉันตายจะได้บุญบ่ล่ะ หรือจะพระโง่ก็ฉันดอกไม้ในบาตร เอามันไปผสมผสานกันนี่ถ้าเอาใส่บาตรเพราะว่าเอาใส่ฝาบาตรก็ไม่ยอม ฉันอยากใส่บาตรฉันอยากใส่บาตรเป็นอย่างนั้นนะ นั่นเพราะฉะนั้นสู้ทำบุญไม่ได้หรอก ทำทานไม่แน่ทำ เป็นได้บุญทำไม่เป็นได้บาป แต่ทำบุญไม่มีคำว่า ถูกผิดนี้แต่ถูกทั้งนั้นเห็นไหมลมเข้าออกลมออกคนเราอยู่กับลมธาตุในหีบเวลาไปเยี่ยมคนตายทำไมไม่ถามดูล่ะ ทำไมนอนอยู่นั่นเป็นเพราะอะไรขาดอะไร ขาดลมนั่น ถ้าไม่มีลมใจคนนี้แหละ ปืนยิงใจไม่ถูกหรอก โควิดเข้าถึงใจไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นจงรักษาใจ นั่นแหละการทำบุญคือรักษาใจคนเรารักษาแต่กายใจก็เป็นโรคโรคอะไรโรครักโรคโลภ ทำยังไงจึงจะไม่รักทำยังไงจึงจะไม่โรค ดูลมหายใจเข้าออก นานเข้านานเข้า เกิดความเบื่อหน่ายกับความรักความโลภ เมื่อวานซืนนี่ ลูกหลานมาเยี่ยมเขาก็ว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าใส่เครื่องปกปิดอะไรทำไมไม่กลัวโอ้ยฉันไม่กลัวหรอกหลวงปู่ฉันเบื่อการหาอยู่หากินเบื่อหมดแล้วละ ทำอะไรก็ทำหมดแล้ว ถ้าจะไปโดดน้ำตายเขาก็ว่าผิดทำอีกเคยผูกคอตายก็ว่าผิดทำอีกก็อยู่ไปเฉยๆหรอก มันจะเป็นจริงๆก็ให้มันเป็นไปเลย เขาไม่กลัวเลยเขาก็กล้าพูดตามความจริงถ้าเอาธรรมะมาแปลพุทธเจ้าเอาธรรมะมาสอนโลกนะ ว่าสังขารร่างกายก้อนนี้มันไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตายอยู่ในหนังสือพระไตรปิฎกคนไม่มีโอกาสอ่านก็เอาความจริงมาให้คนดู ยังมีเตือนออกตนญาติโยมลูกหลานศีลธรรมมันกลับมาโลกาภินาศ เห็นไหม โลกมันวุ่นวายมีแต่เล่นมีแต่หัวมัวมองเพลิดเพลินกินเหล้ากินยาฆ่ากันตีกันหลอกลวงปีป้อนนี้แต่เมืองพุทธทำไมเป็นอย่างนั้นถ้าเมืองพุทธที่แท้จริงไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ก็ได้ซื่อสัตย์สุจริตต่อครอบครัวซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองประเทศชาติบ้านเมือง ถ้ามีศีลห้าเท่านั้นครอบครัวนั่นก็มีความสุขเป็นครอบครัวเทวดาถ้าขาดศีลห้า ทะเลาะเบาะแว้ง ไปไหนโอ้สามีไปไหนทำงานเมื่อไหร่จะกลับนอกใจกันแล้ว นะ ภรรยาทำงานเมื่อไหร่จะกลับถึงเวลาแล้ว กลับมาถึงบ้านก็ทะเลาะกันไปไหนไม่ไหนมาถึงเวลาไม่กลับ เพื่อนทานไปทานข้าวทานข้าวอะไรอยู่ที่บ้านก็เตรียมไว้แล้ว หาเรื่องทะเลาะกันใช่ไหม นั่นแหละเพราะขาดศีลธรรม ไม่เข้าใจศีลธรรมมันกลับมาโลกาภินาศ เดินหน้าบุญกุศลตนได้โยมลูกหลานมารวมกันใส่บาตรทำบุญเป็นบุญกุศลบุญกุศลตนได้โยมลูกหลาน ก็ทำแบบนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาตนได้โยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเถิด
สาธุสาธุอนุโมทามิ
ถ้าละครที่นี่เราไม่ไปวัดก็